วางไม้ที่ไม้เลยเหรอ
ปลาแล้วมันบ่มี
โอ้โห คนเล่นครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับ แล้วก็ความสวยงามของน้ำตกครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เลาะเข้าป่าอีกแล้ววันนี้ เลาะทงเลาะทาเลาะป่าเลาะดง บูยหอยเขี่ย มาเลาะบนหอยเขี่ยครับพี่น้อง บ่ได้เห็ดละโงกหรอกเห็ดแดงๆนี่ นี่ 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 พี่น้อง ไก่เห็ดละโงกเหลือง นี่ เพิ่นบ่เห็นครับเรือหูเรือตาเพิ่น เพิ่นจงไว้ให้ครับพี่น้อง นี่
มึงสิไปข้ามเพ
อนุรักษ์
นี่ครับพี่น้อง
ข้ามเพนู่นล่ะ
เขาก็มันมีทางข้ามเห็นบ่ทางใต้นะเขาเฮ็ดทางอยู่ เทิงแคมป์เขามอง
ครับ พี่น้องเห็นปะ
โอ้มึงสิไปตั้งรักมาแต่พุ่น
ที่ข้ามนี่ออกไปหารถคุณบอก
โอ้ก็ตายแล้วบ่ดีมันทมนึงเลยนี่
ครับหอยเพิ่นนอนครับ
มึงสิข้ามมาแต่พุ่นอ่ะ
กกไม้เนืองโอ้ ฟ้าผ่าได้กกนี่
ใช่นี่บอกเออ แม่นอยู่บ่นี่
ไป
แม่นจะบ่ค่ะ
นี่ครับทีมงาน
แม่มันก็รอซักค่ะ
เราเจออุปสรรค
โอ้มีแต่ไม่ซอดเออเขาเจ้า
น่าจะเป็น
คือข้านหมุนข้างนอกแบบนี้
มันมีบ่ได้มอง เป็นทาง
กูย่านบ่ได้คืนเมื่อยุทธการนี่ ตากูเบิ่งแล้วนี่ครับกูว่า
โอ้ย
นี่เห็ดขาวนี่ก็เก็บเอาเลย
มันยังนี้มันได้เฮ็ดดอกเฮ็ดเด็ก
ขึ้นไปเทิงมันไกลบ่ที
ได้เฮ็ดดอกเลย
ขึ้นไปเทิงมันไกลบ่ มันไม่ได้ตัดเอาไม้ไผ่ไม้มันหรอ
ก็ย่างมาโลดเนาะ
เขาเจ้าก็เด้ไม่ให้กันแต่นะ
เนาะ โอ้เอาครับพี่น้องไปแล้วครับเดินทาง
นี่เด้ออีพวกแก้วไม่แก้วเอ้ย เบิ่งลูกจ้างเด้อ
นั่นแต่มื่น
จ้างกับข้างสะพานแก้วเด้อ
หุยบ่ฮักวันนี้
โอ้ย
หลายคนเลย
บ่คักดอกคงฮัก ไปไหม ถ้าเป็นน้ำมันเยอะเป็นเยอะ
งานเราเจออุปสรรคครับพี่น้อง
จะไปย่างกระทั่งมันบดถือมันหวางลงไปน้ำไม้หั่น ถ้ามันบกค้ามัน
นุ่ยว่างไหมได้นี่
เออ
วางไหมจับมาเป็นที่บ่ไปสิซอยนะ อันนี้เขาเจ้าไม่แก้ว
วางไม้ที่ไม้เลยเหรอ
โอ้ เออกูมาที่หลังก็บ่มีไม้จับมาบัดนี้ ใจหายใจคว่ำ ยังอย่ามองเราพอได้ติดกระเป๋าได้นี่จกออก บดลืมบ่ใส่ ปึ๊บเดี๋ยวเอาอยู่บน
เข้ามาทางนี้ เออเอาอันจุ่มๆนี่
จำให้ดีแล้วทางนะ
มันอ่อนอยู่ได้เนี่ยนี่ค่ะ
กกไม้ใหญ่
ถ้ามันลงเลยที่ได้ออกมาถึง
ใส่ กระบักไว้นะแม่
นั่นแล้วก็บอกว่าฮักไว้
โอ้ยนี่นะดอกไม้ใหญ่นี่นะ
โอ้คือบ่เห็นครับพี่น้องโบ้เห็นละโงกครับ
นั่นดิ
ยืนเฝ้าซึ่งตั้งโดน
อยู่ในห้อง
ปานไปหาอีลิงมื้อเช้าก็ยังซี่ล่ะ
ห้องยางมาตัดมา
มันมาเก็บออกไข่
โอ้ยโอ้ พี่เบื่อ เฮานี่ได้ยินว่าพี่น้องเสียง น้องอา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 อยู่ เป็นเสียง น้ำตกที่ไหลลงมาจาก ตาดสูงครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่ง ความสวยงาม นะครับ พี่น้อง เดินทางมุ่งหน้าหาเห็ด
จาน
โอ้นี่
ว่าบานที่เมื่อบัดนี้เก็บไปได้เฮ็ดเท่ากับว่า3-4 โลเนาะ
ฮอต
เฮ็ดบาน
หัว อีกแล้วครับพี่น้อง
มันงาม จับแม่ที่ได้บุญหลายอยู่นี่ ตอนนั้นเราโอ้ โดดเดียวโหเดียว
ครับเบิ่งธรรมชาติสร้างครับพี่น้อง มาแดนนี้ก็จะเป็นน้ำตก มีขี่สร้างเป็นระยะระยะ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ความอลังการ ของน้ำตก แต่ว่าซูมบ่ได้ กล้องนี้มันจะซูมบ่ได้ละ พี่น้องเบิ่ง ครับ ความอลังการครับพี่น้อง
ความสวยงามของน้ำตกครับพี่น้อง
ขึ้นไปอีกจะเป็นพักเทิงนี้ครับอันนี้ จะเป็นป่าหินเลิก นะครับพี่น้อง เข้ามาเขตแถวนี้ก็จะเป็น เสียงน้ำตกนะครับพี่น้อง น้ำตกสแนนบ้านเฮา ครับ น้ำจะไหลลงมาทุกทาง ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นไป ผาเทิงอีกครับ นี่ครับเดียว เห็น เป็นน้ำตกครับ โบ้ โอ้ย เอาเที่ย ครับความสวยงาม เสียงน้ำไหลเสียงนี้จะได้ยินไปฮอดบ้านเฮาครับ บ้านหนองยาว นะครับไปหาเห็ดต่อ แม่น นี่ดอก มาแถวนี้สวยงามครับพี่น้องคุณ น้ำจะไหลลงมาทางคุณ ทั้งเทิงหมดครับพี่น้องไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ไหลลงไปพุ่นละน้ำห้วยบงบาทบ้านเฮา ครับพี่น้อง นี่ เฮ้ย ย่างมือนี้ประมาณ10 กิโลแล้วครับ คุ้มกับ เห็ดบ่ครับพี่น้อง นะครับ หาเห็ดต่อ กับความสวยงามของอันน้ำตกครับพี่น้อง ปลามาเช้าเมื่อยเนาะ คือปลาบืนขึ้นบ่ ครับพี่น้องขาครับ ไก่สะพาน ได้หลายบ่ครับ โอ้ โอ้มาแต่เช้าบ่ครับ
บ่แม่นเช้า อันไปสวนป่า
อืม
ไปสวนป่าแล้วมันบ่มี
โอ้คนครับเห็ด
ก็เลยเข้ามา ไปกิน
เอาอยู่ดอนนี่บ่ครับแถวนี้บ่
แม่น หาตลอดพวกนี้ออนละทางเลย
โอ้
ทางไปไส
โอ้ มาแต่บ้านเลยครับ
ออกกอง
โอ้ หกกอก พี่น้อง มันบอกมันครับพี่น้อง ครับเพิ่นมาแต่เช้า ก็มาบังครับ แข่งเข้า อยู่โพนอยู่สแนน ได้หลายบ่ครับ
บ่มันบานเบิด
มันบานบ่ครับ โอ้พี่อันนี้ก็เต็มกระตาครับพี่น้อง โอ้ พอดีแกงครับสามีก็ได้
คือว่ามันว่าเขามันบ่ถือฝน
แม่นครับ
ถ้ามันถือฝนมันก็สิบาน
อยู่ด้านน้ำแห้งมันอัน มันเหี่ยวมันนะมัน บ่ถึกฝนมันละลายมัน อยู่ข้างในบ่ครับ
นั่นน่ะอยู่
อ๋อครับเบิ่งเห็ดเพิ่นครับพี่น้อง อยู่ครับ เบิ่งเห็ดเพิ่นครับพี่น้อง แดดออกแล้วเริ่มหาบ่เห็นเลยเนาะ ฟางแดดแล้ว <laughs> ไปใส่กระยานแต่สร้างอะเนาะ โอ้ครับพี่น้อง นะครับขอเบิ่งเฮ็ดด้วยนะครับ <laughs> โม่นี่ครับมีแต่คนเต็มกระตานะครับผลเฮ็ด ว่ามันจากบานมาเลยเนาะ
จ้ะจ้ะบานเนาะ
โอ้
พากันไปทางไหนอยู่